สวัสดีครับ เอ็ม ซี ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ นะครับย่าโมนะครับอันนี้ก็ประตูชุมพล <coughs> นะครับรู้จักกันทั้งหน่อยครับ อืมโอเคครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนครราชสีมาครับอยู่ที่บริเวณลานย่าโมนครราชสีมานะครับอ่าเราก็จะมารีวิวว่าช่วงนี้เป็นเหตุการณ์ยังไงบ้างในโคราชบ้านเรานะครับอ่าอันนี้ภาษาเขาเรียกว่าโคราชบ้านเองอ่า บริเวณย่าโมตอนนี้ก็ยังมีผู้คนมาเคารพสักการะซึ่งอยู่ในเอ่อ อะไรนะการป้องกันใส่แมสใส่อะไรอยู่ช่วงโควิดระบาดของรอบที่สามของประเทศไทยตอนนี้โคราชเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็เดินไปดูเรื่อยก็เล่าเท่าเท่าที่เห็นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า อะไรนะช่วงไหนนะปัจจุบันเราต้องพูดปัจจุบันวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาสามสิบนาทีประมาณห้า ห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ผู้คนก็เดินวันนี้วันเสาร์นะครับคนอาจจะดูน้อยหรือไม่ทราบเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยออกอยากออกจากบ้านเท่าไหร่นะครับป้องกันตัวเองอันนี้ประตูย่าโมมีคนเคารพสักการะโดยรู้แล้วว่าห่างทางสังคมนะครับค่อนข้างจะชัดเจนป้องกันตัวเองตลอดเวลาอันนี้ก็ประตูชุมพลนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ร้านค้าร้านรวงวันนี้วันเสาร์ก็ปิดอาจจะปิดไว้นะครับ อ่าแต่ร้านค้ามาดูดิครับเซฟเลยสายด่วนรับมือโควิดหนึ่งหนึ่งเก้า ไนน์ นะครับอันนี้เป็นอของเทศบาล นครนครราชสีมานะครับก็ถ้ามีปัญหาก็หนึ่งหนึ่งสามสองโทรหาเทศบาลนครราชสีมานะครับหรือเบอร์ติดต่อสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ โทรไปหาเรื่องโควิดเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า ห้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือ ศูนย์ สี่ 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 หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ต่อสี่ เอ่อถึงสี่แล้วก็ต่อสี่ สี่ ศูนย์ในสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะครับเซฟเลยนะครับอ่าทีนี้มีอะไรบ้าง อ่านะครับนี่ก็ อันนี้ติดต่อโฆษณาไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ใครมีใจก็มีอเมซอนอยู่ด้านหน้านะครับ เหตุผลที่ผมคุยเพราะว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนดูข้อมูลมันจะเปลี่ยนบางทีร้านนี้ขายดีก็จะต่อขยายใหญ่ขึ้นร้านนี้อาจจะขายไม่ดีก็ล้มเลิกไปเพราะว่ามัน เพราะธุรกิจมันเรื่องธรรมดานะครับเอามาดูฝั่งนี้ครับ ที่ตะวันตกนะครับมันจะใกล้ตกดินแล้วนะครับ อันนี้ก็มีอะไรศาลเจ้าพ่อ เจ้าพ่อหรือเจ้าพ่อไฟศาลเจ้าพ่อไฟยังมีอยู่นะครับก็ร้านขายข้าวของนี่ ซึ่งเดือนเดือนที่เดือนที่แล้ว เดี๋ยวครับเดือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วก็ อ่ามีข่าวประกาศว่าทางคลัง คลัง คลังพลาซ่านครราชสีมานะครับก็ ยกเลิกไปด้านบนนะครับยกเลิกไปข้างบนหรือจำหน่ายเฉพาะด้านล่างด้านล่างมีอะไรบ้างจำหน่ายพวกอะไรนะ เอ่อพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วข้างบนก็ขายเพราะว่ากิจการก็ไม่ทำแล้วมีข่าวไปแล้วก็ตอนนี้ก็ ยังคง ใช้สอยอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่า come on อันนี้ก็ อ่าอันนี้ก็มาดู อันนี้ตลาด ไปตรงนี้ก็เรียกตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ตลาดแม่กิมเฮง ถนนลำแคมสายไฟยังลุงตุงนังเออเออพูดถึงสายไฟ สายไฟตรงนี้เขาเอาเก็บสายไฟสังเกตไหมเห็นมีโคมไฟไหมก็เก็บสายไฟลงไปใต้ดิน เห็นไหมครับเออแต่ตรงนี้สายไฟ ว่าทางนี้ก็เก็บสายไฟอยู่ แต่ว่าถนนสายไฟลงตรงยางและลิงยางอยู่นะครับ <laughs> โอเคค่อยๆปรับปรับกันไปอ่ามาดูเรื่อยๆครับ ลานย่าโมมีทำอะไรบ้างครับลานย่าโมส่วนมากคนที่มาเขาเรียกว่ามาไหว้แล้วก็มาขอพร อ่าอะไรนะถ้าสมปรารถนาเขาก็จะมาแก้บนเช่นมาวิ่งรอบ <laughs> ซึ่งมาบางทีคนก็ลำอะไรนะ ลำถวายอะไรเงี้ยนะแล้วแต่คนจะบูนบานท่านกล่าวนะครับอ่ามาดูไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีคน อ่าเดินมาเลยครับเราก็เดินไปเลยครับอันนี้ก็เอาไหว้ยาโมตั้งหน่อยครับ ผู้คนยังเคารพสักการะมีเป็นประจำ นะครับอันนี้ศาลเจ้าพ่ออะไรนะเจ้าพ่อไฟ เป็นบริจาคโลงศพได้นะครับ เนสเซ่ครับ ครับตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อ๋อก็มี คนเล่นดนตรีให้ฟังเลยใครอยากบูชาธูปเทียนก็มีดอกไม้นะครับนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ ย่านหนึ่งบริเวณนี้ก็เป็น เอ่ออะไรนะเอ่อ ตัวนี้ก็เป็นหมอเพลงโคราชแก้บนนะครับ ใครอาจจะบนบานศาลกล่าวย่าโมเขาบอกว่าย่าโมชอบฟังเพลงโคราชก็มาว่าจ้างให้เล่น แต่ละวันเขาเปลี่ยนเสื้อสีกันวันนี้เสื้อสีอะไรสีม่วง ตอนนี้อาจจะหยุดไปแล้วนะครับ ครับก็แล้วแต่คนศรัทธาแล้วแต่คนที่จะ เคารพสักการะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวนะครับครับเราจะปิดเบรกตรงที่ย่าโมครับก็ใครเชิญชวนมาใครผ่านมาย่าโมก็ ยังมาก็ขอให้ป้องกันตัวเองเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับครับก็วันนี้ก็จะ เชิญชวนทุกท่านถ้ามาเที่ยวโคราชก็ยัง ยังปลอดภัยนะครับแต่ระวังตัวเองครับเพราะว่ามันไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าเชื้อนี้มันไปตามอากาศตลอดเวลาครับครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะครับครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมาดูรีวิวว่าบ้านโคราชบ้านเราโคราชบ้านเอ๋งเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ